โดน อ่ามาแล้วครับ กบยางคิรัวร์ ได้ตัว ไม่แห้วแล้ว <laughs> เออ กบยางคิรัวร์นะครับ คิรัว ตัวได้ชัวร์ทุกหมาย ไหนดูตัวหน่อย โอเคไหนดูเหยื่อดิเหยื่อที่ได้อะไหนไหนใช้เหยื่อตัวไหน อ๋อคิรัวสีเขียวครับ
คิรัวสีเขียวครับ
เออโอเคคิรัวได้ชัวร์ทุกหมาย <laughs>